ตอนนี้ค่ะก็ต้องพูดว่า จำนวนเครื่องบินนะคะถ้าเรามีจำนวนเครื่องบินมากนะคะเราก็จะขยายเส้นทางออกไปได้มากขึ้นนะคะ เรารับเครื่องบิน สองลำตอนนี้เก้านะคะเรารับเพิ่มอีกสองลำก็จะเป็นสิบเอ็ดนะคะหลังจากที่เราเราเราก็ identify แล้วสิบเอ็ดเนี่ยเต็มแล้วตอนนี้นะคะถ้าเราจะเพิ่ม route ซึ่ง เรามองนะคะมันจะมีช่วงบางเดือนซึ่งบางเดือนเต็มมากไม่สามารถที่จะ เปิดเส้นทางอะไรอีกแล้วนะคะหรือแม้กระทั่งเราก็มี charter นะคะจริงๆเรามี charter flight เหมือนกันนะคะแต่ว่าด้วยความที่ ญี่ปุ่นเนี่ยเดือนสี่ quarter สี่นะคะ quarter สี่เดือนหรือไปถึง quarter หนึ่งกินไปถึงเดือนสี่เพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์นะคะ เต็มมากเลยเพราะฉะนั้นอีกในระยะเวลาอีก หกเจ็ด เดือนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะคะ Q คิว สี่ แล้วก็ คิว หนึ่ง เนี่ย ผู้โดยสารเราจะแน่นมากแต่ว่าเรายังมี คิว สาม นะคะซึ่งเราจะต้อง fill นะคะซึ่งเราจะต้องทำยังไงให้ผู้โดยสารเพราะว่าช่วงนี้เป็น low นะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่เรากำลังพิจารณานะคะในการที่จะเปิดตลาดใหม่นะคะยุโรปอาจจะเป็นคำตอบ เพราะว่า ช่วงนั้น ช่วงนั้นหน้าร้อน
ปิดเทอม
อ่าปิดเทอม
ปิดเทอมของยุโรป
ใช่ค่ะกรกฎาหน้าร้อนปิดเทอม ช่วงนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดิฉันกำลังทำอยู่ค่ะกำลังคุยกันว่าเออเราจะทำยังไงที่นี่คือ ถ้าไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ทั้งปีนะคะ สามารถที่จะ โหลดผู้โดยสารได้เต็มทั้งปีนะคะมันก็จะพิจารณาถึงการเติบโตนะคะเติบโตไปในปีหน้าและปีถัดไปเปิดตลาดไปใหม่ๆการที่เราจะมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยอย่างเดียวมัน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 ไม่ใช่คำตอบคือเราพยายามที่จะ เพิ่มเพิ่มเพิ่มเอ่อเพิ่มเส้นทาง ไปทาง เอเชียกลางกับยุโรปตะวันออกและใช้บริเวณนั้นนะคะ เป็นฐานที่จะ connect ออกไปที่ยุโรปค่ะปีหน้าที่วางกันไว้นะคะสองเมือง
High season หรือว่า
ดิฉันอยากจะเปิดประมาณเดือน
คิว สาม
July คิว สาม ค่ะ
July
ก็เป็นไฮของเขา คือตอนนี้เราก็บินรวมรวมกับทางไทยเอเชียก็เจ็ด
เจ็ดจุดแล้ว
เจ็ดจุดแล้วนะคะเจ็ดจุดหมายปลายทางแล้วของเราบินรวมเซนไดก็ห้าแล้ว
ค่ะ
นะคะ
ใช่ใช่
เนี่ยก็น่าจะเต็มน่าจะ
น่าจะเต็มแล้ว
น่าจะเต็มละ
เพราะว่าในสัดส่วนร้อยหนึ่งของรายได้เนี่ยเป็นเส้นทางญี่ปุ่นสักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ตอนนี้สี่ สี่ส่วนเจ็ดก็ก็เกินก็ประมาณรายได้และกำไรนะคะน่าจะประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างอินเดียเนี่ย เอ่อตอนนี้เราบินเราบินแค่สี่สี่นะคะ four สี่ flight
สี่ flight
ต่อสัปดาห์นะคะ
ในดี daily
ใช่ค่ะเดลีเราบินเราบินสี่ flight ต่อสัปดาห์เราพยายามเราเราประมาณปลายตุลานะคะเราจะเพิ่มเพิ่มเที่ยวบินเป็นเจ็ด
อืม
flight ต่อสัปดาห์
อ๋อค่ะ
ค่ะดีค่ะจีนไม่ค่อยดีค่ะ
จีนไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีค่ะจีนดิฉันดูอยู่นะคะเพราะว่าถ้าหากว่า ผลกำไรยังไม่ได้อย่างที่คาดนะคะเราอาจจะคุยกับทาง เอฟ ดี นะคะให้ เอฟ ดี เขา take route นี้ไปเพราะว่าเขาบินเขาบินถึง
ก็บินถึง
บินสี่ชั่วโมงเอง
แต่เราไม่คิดว่าจะไปเปิดเมืองใหม่ในอินเดียจีนหรืออะไรนะ
ถ้าหากว่ามีมีมีโอกาสหรือมี potential ก็ไม่ได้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 ปิดค่ะ